Above the sky, beneath the sea, hiding in a space so lost in our destiny. Believe in me and be with me. Well, everything's meant to be.
ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sword of Justice นะครับผม
水梦
เปิดลงทะเบียนแต่วันนี้ไปลงทะเบียนใต้คอมเมนต์หมีได้เลยครับ
擅长近身作战，以长刀为武器，
แล้วก็อ่าลุ้นว่าจะได้ที่เราลงทะเบียนเนี่ยคือวันที่ยี่สิบ
招式风流，一意求快，一刀命中，一刀又至，
นะครับ closed beta เปิดวันที่ ยี่สิบเก้า
往复无穷，
เกมนี้สายฟรีอยู่ได้ไหมนี่บอกได้เลยว่าในบรรดาเกมจีนน่าจะเป็นเกมแรกเลยมั้งที่สายฟรีสายเติมน้อยสามารถอยู่ได้แน่นอนนะครับ
取人性命于电光火石之间。
ก็คือจากที่หมีฟังมาจากคนจากเพื่อนหมีนี่แหละตั้งแต่ Moonlight Blade ตั้งแต่กระบี่เยอะที่เขาไปเล่นเซฟนอกกันเนี่ยเขาก็บอกบอกว่าเป็นเกมที่เปไปเนี่ยไม่ค่อยต่างกับสายฟรีเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นคือเกมนี้มันเน้นลุมมากกว่า ถ้าหนึ่งหนึ่งไม่ค่อยต่างกัน คนเติมก็จะเก่งกว่านิดหน่อย ใช้คำใช้คำว่านิดหน่อย เพราะฉะนั้นอันนี้บอกได้เลยว่าน่าจะเป็นเกมจีนเกมแรกเลยครับที่สายฟรีสายเติมน้อยสามารถอยู่ได้อย่างสบายแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่างอย่างที่บอกคือทำไมคนรอเล่นกันเยอะ ข้อหนึ่งเพราะว่าค่าพลังการทำ balance อาชีพ แล้วก็การเติมเงินเนี่ยไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ ก็คือเป็นเกมที่ค่อนข้างทำมาดีหนึ่งสองภาพค่อนข้างสวยงามมาก ถ้าเกิดเราเทียบกับเกมจีนโหเพื่อนๆลองดูดิ นี่หมีอัดใน iPhone สิบหก Pro นะเนี่ยเพื่อนๆลองดูภาพดิโอ้โหแบบ
铁一，水梦
ภาพสวยมากอย่างกับคนจริงๆนะ
擅长近身作战，以长刀为武器，
ถ้าเกิดสมมติเข้าไปเล่นในคอมนะปรับภาพสุดนี่โอ้โหยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย
招式风流，一意求血河。
เนี่ยให้ดูเลย
铁一，水梦
อ่ะเพื่อนๆอย่าลืมไปลงทะเบียนด้วยนะครับเผื่อจะได้สิทธิ์เอ่อวันที่ยี่สิบ
擅长近身作战，以长刀为武器，
นะครับ แล้วก็ใครที่ได้สิทธิ์ก็ไปเล่น
招式风流，一意求快，
closed beta วันที่ยี่สิบเก้า นะครับ เกมนี้หมีลงเต็มที่นะ
一刀命中，一刀又至，
อันนี้หมีบอกไว้ก่อน ตอนนี้ก็
往复无穷，
ทำหลายเกม แต่ก็คือเกมนี้อันนี้ให้
取人性命于电光火石之间。
ต้นๆเลยที่หมีคิดว่าหมีคิดว่าจะดันเต็มที่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะโอเคครับ อ่ะต่อไปในส่วนหกอาชีพก็จะมีในส่วน Night Walk อันนี้หมีพูดแบบเข้าใจง่ายก็คือกระบี่นั่นแหละ อันนี้คือที่ฟังๆมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเล่นยากสุดแล้วในในบรรดาทุกอาชีพ แต่ว่าเอ่อ damage ค่อนข้างแรงนะ มันอยู่ที่การฝึกมากกว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะต่อไปอาชีพที่สองคือสายหมัดนั่นเองนะครับ
铁一擅长近身作战，
โอ้โหนี่พี่บัวขาวปะเนี่ยโอ้โหเท่ดี
以铁拳套为武器，
เพื่อนๆสามารถดู status ได้เห็นไหมครับ
无坚不摧。
ทางขวามันจะมีบอกอยู่แล้วว่าแต่ละอาชีพเนี่ยเอ่อมันเน้นท่าไหนนะครับ
水梦擅长近身作战，以长刀为武器，
เกมนี้ทำ balance อาชีพค่อนข้างดี
招式风流，一意求快，
เพราะนั้นแล้วชอบเล่นอะไรก็สามารถเล่นได้เลยครับไม่ต้องไปคิดมาก
一刀命中，一刀又至，往复无穷，
อย่างกระบี่เห็นไหม damage max เลยครับ
取人性命
แต่ว่า defense นี่บางเฉียบเลย
于电光火石之间。
อ่าระยะไกลนิดเดียวเห็นไหม support ก็นิดเดียวนะครับ ก็คือเน้น damage นั่นเองฮะ difficult คือระดับความยากเล่นเกือบ max เลยก็
铁一擅长近身作战，
คนเล่นต้องแบบ
以铁拳套为武器，
ฝึกสักนิดนึงนะครับ อ่าต่อไปอาชีพหมัดนะครับอันนี้
无坚不摧，攻守兼备，
defense max เลยโอ้โห อันนี้ไม่ต้องถามเลยครับสายสายแทงแน่นอนอย่างนี้นะ
不怒则已。血河
อ่า ต่อไปเป็นโซนบัสตอมนะครับ
擅长近身作战，
นั่นก็คือหอกนั่นเองนะเห็นบอกว่ามีขี่ม้าด้วยนะครับ
以长枪为武器，刺挑配合，
อันนี้ defense ไม่เข้าสายหมัด แต่ว่ามี
出招变化无穷。
damage ด้วยนะครับ คนค่อนข้างนิยมอยู่มันเท่
所谓骁勇堪冠九州之土。
อ่ะ ต่อไปเป็นส่วนอาชีพที่สี่นะครับ
神象
ก็คือพินนั่นเองนะครับ
擅长远程作战，
อันนี้ยิงไกล
以七弦琴为武器，
ก็สำหรับคนที่ชอบ damage ยิงไกลก็สามารถเลือกโอ้
弹指间是琴声悠扬，也是杀机暗藏。
damage เกือบ max เห็นไหมระยะไกล max เลยครับ สามารถเล่นได้เลยครับ ต่อไปขาดไม่ได้เลยอาชีพนี้
素问
ยังไง
擅长远程治疗，
ยังไงก็ต้องมีเราไม่มีทางตกงานได้แน่นอนเลย
以绸带为武器，
ก็คือถ้าจะเรียกว่าพระก็คงประมาณนี้ก็คือน้องร่มนะ
以柔克刚，出招时彩蝶环绕，草木回春，
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเกมจีนเขาจะทำเป็นแนวเอ่อ เป็นร่มอะนะเป็นแบบผู้หญิงถือร่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
重伤之人亦可痊愈如初。
ขาดไม่ได้เลยครับอาชีพนี้นะ ยังไงก็ต้องมีนะครับ คิดว่ามีพระไว้ก็ดีกว่าอยู่แล้ว อ่ะ ต่อไปอาชีพสุดท้ายนะครับ
九灵
ก
擅长远程作战，
็ เอ่อลูมิน่าอันนี้หมีบอกได้เลยว่าอาชีพที่หมีจะเล่นก็น่าจะอาชีพนี้แหละ
以魂灯为武器，心其念动，可驱策妖人上阵杀敌，
ก็มีการโจมตีที่ไกลครับ แล้วก็ summon ได้ด้วยก็เป็นอะไรที่แปลกแนวกว่าพินนิดนึง
而自己兵不血刃。
damage max เลยครับ ระยะไกลไม่เท่าพิน แต่ก็เกือบ max นะครับ support defense บางนิดนึงแต่ไม่บางขนาดพินพี่ดูนะ
神象
อ่า
擅长远程作战，
อ่า ประมาณนี้ครับ เพราะไม่รู้สึกจะไม่ต่างกันเท่าไหร่
九灵擅长远程作战，
โอ้โห ตัวสวยมาก
以魂灯为武器，
นี่ขนาดอัดในมือถือยังสวยขนาดนี้
心其念动，可驱策妖人上阵杀敌，
ลองคิดสภาพถ้าไปเล่นในคอมนี่มัน คนจริงๆก็
而自己
ไม่ผิดนะ <laughs> เออ
兵不血刃。
เอาพูดแบบตรงๆเลยดีกว่าประมาณนี้นะครับ เราสามารถเล่นผู้ชายกับผู้หญิงได้นะครับ โอ้โห มีเล่นผู้หญิงเลยแบบไม่ต้องคิด เพราะว่าแนวนี้ยังไงตัวละครผู้หญิงอะแฟชั่นมักจะสวยกว่าอยู่แล้วครับ ผู้ชายบางบางชุดนี่โอ้โหดูไม่ได้เลย แต่ผู้หญิงดูได้ดูได้ทุกชุด อ่ะเรียบร้อยนะครับ หกอาชีพก็อันนี้บอกได้เลยว่าเขาทำระบบ balance มาค่อนข้างข้างดี อยากเล่นอะไรก็เล่นไปเลยครับ แค่นั้นเอง แต่ถ้าหมีเล่นใครแบบไม่รู้จะหาไกด์ใครดูก็เนี่ยหมีเล่นอาชีพนี้แหละ อ่า ลูมิน่านะครับ ก็เผื่อใครจะมาเล่นตอน close หรือว่า open ก็มาตามหมีได้ ยังไงก็มีคนทำไกด์ก็หมีหนึ่งคนละอะ อ่ะพอเราเลือกอาชีพเสร็จแล้วเราก็จะสามารถอะไรครับ เราสามารถที่จะแต่งหน้าได้ แต่ว่าไม่ได้มีผลกับตอน closed beta กับ open นะ แต่เขาแต่เขาให้เราเลือกจาก โอ้โหหมีให้ดูภาพก่อน พระเจ้า สวยจริงๆว่ะ เดี๋ยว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 มีขอดูผู้ชายหน่อยได้ไหม ผู้ชายมันหล่อขนาดไหนวะ เฮ้ย ไม่ confirm ดิ ขอกดขออนุญาตกดกลับครับ present หน่อย อ๋อ คือเขาถามว่าเรากลับนะครับ ขออภัยขออภัย ไหนๆขอดูผู้ชายหน่อยดิ
九灵擅长远程作战，
เอาตัวผู้หญิงงามมากเลย โอ้โหยอมรับเลย
以魂灯为武器，
งามแบบไม่ต้อง
心其念动，可驱策妖人上阵杀敌，而自己
จัดเจิดอะไรมากมายอ่ะ เออ มันนึงครับดูฉากน้องเขาแป๊บนึงนะ
兵不血刃。
เห็นไหมเขาจะมีตุ๊กตา summon นะครับ อุ้ย ทำไมผู้ชายมัน <laughs> อันนี้พูดจริงๆมันดูเหมือนไอ้นี่เลยวะ โอ้ไม่ผ่านเลยอย่างงี้หมีไม่ชอบเลยเป็นเล่นผู้หญิงเหมือนเดิมดีละไปละ มันดูแบบไอ้นี่มากเลยอะผู้ชายอะ <laughs> ขอไม่พูด อ่า เรามาดูในส่วนการแต่งหน้าต่างๆนะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห ภาพมันสวยมากเลยอะ เหมือนคนจริงเลยครับ เอาเดี๋ยวเพื่อนๆดูก่อนนะ เอ้ย อันนี้มัน อันนี้ frame rate ตก อ่ะ แก้แล้วครับ นี่เป็นไง ภาพสวยมากครับ ต้องบอกว่านี่มันคนจริงๆเลยนะ ถ้าสวยกว่านี้ก็สุดยอดอะ อืม ตัวละครผู้หญิงนี่แซ่บจริงๆว่ะ เกมนี้สุดๆเลยนะครับ ที่เขาบอกบอกว่าเกมนี้คือเป็นเกมที่ภาพสวยที่สุด อันนี้คงต้องให้แล้วแหละ อืม เอา เอาแค่ เอาแค่แบบตอนนี้นะ ยังไม่ออก ยังไม่เข้าไปเล่นเกมแบบไป ไปบินผาดโผนนะครับ และแน่นอนว่าเกมสามารถปรับ เอ่อ หน้าตาตัวละครได้แล้วก็ชุดต่างๆ แล้วก็เกมมันละเอียดมากกว่านั้นอีกนะท่านผู้ชม สามารถปรับเรียวขาได้ด้วยครับ <laughs> ปรับขนาดตัว หมีชอบเบ้าหน้าผู้หญิงนะ ใส่หมวกแดงตะเกียน่ารักดี นี่ เห็นนะ อันนี้เราสามารถเลือกได้ครับว่าจะให้ขนาดตัวประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่มีให้เลือกสองคำสั่งก็คือขาชิดกับขา ขาห่างนิดหน่อย เป็นกุลสตรีก็ต้องขาชิดกันใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้เพื่อนๆสามารถ เอ่อ เข้ามาแต่งหน้าแต่งตัวเล่นได้นะครับ แต่ว่าตอน closed beta ก็ไปแต่งใหม่ อันนี้ก็แบบลองของอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห มีแบบรายละเอียดแบบชัดเจนแบบสุดๆเลยครับ ทั้งในตาลูกสีตา อ่า <laughs> คิ้ว ใบหน้า โอ้โห มันทุกอนูเลย จมูก ปาก ก็ถ้าเกิดสาวๆที่ชอบแต่งหน้าบีว่าน่าจะชอบนะ แต่งเป็น เป็นตุ๊กตาได้เลย <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกันด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะได้รับการทดสอบนะครับ เดี๋ยวขอไปดูอย่างอื่นต่อเนาะ อ่า เดี๋ยวมีขออนุญาตอ่านรายละเอียดต่างๆสำหรับ roadmap ของ Sword of Justice นะครับ วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ สิบหก นะครับ เปิดสมัครขอทดสอบ closed beta ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปสมัครนะครับ เผื่อได้รับ ไอ ดี นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ สิบสาม นะครับ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ทดสอบก็เพื่อนๆสมัคร เอ่อ เมลอันไหนไปเขาก็จะส่งไปอันนั้นนะครับ ต่อไปวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ เก้า นะครับ เปิดทดสอบ closed beta วันที่ ยี่สิบหก นั่นเองนะครับ กันยายนถึง เก้า ตุลาคมนะครับ roadmap นะครับ ที่อันแอดมินคาดการณ์หลังจากจบ closed beta เกมจะเปิดสร้างตัวละครล่วงหน้าก็ ก่อนใกล้จะเปิดครับ ก็จะมีสร้างตัวละครแบบเกมจีนเกมอื่นนะครับ อ่า แล้วสุดท้ายนะครับก็เจอกิจกรรมเจ้าหมาน้อยนะครับผมก็ได้ในส่วนฉายาต่างๆนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับ หลังจากเปิด closed beta ตอน open เนี่ย โอ้โห มีกิจกรรมมากมายครับ ตอนนี้เอาน้ำจิ้มไปก่อน อ่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกคนได้รับสิทธิ์กันทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเล่น closed beta กันทุกคนด้วยนะครับ รับประกันเกมนี้เป็นเกมจีนแรกเลยที่ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังแน่ๆ อย่างน้อยก็ไม่ได้มีเทพทู ไม่ได้ pay to win นะครับ ทุกคนสามารถทัดเทียมมันไม่ต่างกันมาก ทีนี้ก็สายฟรีอยู่ได้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับเกมนี้ แล้วก็ภาพสวยมาก น่าจะเป็นเกมที่ภาพสวยต้นๆของเกมจีนณตอนนี้แล้วมั้ง ถ้าเกิดพูดถึงในไทยอ่ะ ไม่น่ามีเกมไหนที่ภาพสวยขนาดนี้แล้วล่ะ อืม ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอหมีกันนะครับผม ตอน closed beta อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ มีใครรอเล่นเกมนี้บ้างไหม มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันหน่อยเร็ว